พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ชุด อนาคามี เหตุให้ต้องท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ภิกขุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็อริยสัจทั้งสี่เป็นอย่างไร คือ ทุกข์อริยสัจ ทุกข์สมุทยะอริยสัจ เหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์นิโรธอริยสัจ ความดับไม่เหลือของทุกข์ ทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ที่เมื่อไม่รู้ตามลำดับและไม่แทงตลอดแล้ว เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อทุกขอริยสัจอันเราและพวกเธอทั้งหลายรู้ตามลำดับและแทงตลอดแล้ว เมื่อทุกขสมุทยะอริยสัจอันเราและพวกเธอทั้งหลายรู้ตามลำดับและแทงตลอดแล้ว เมื่อทุกขนิโรธอริยสัจอันเราและพวกเธอทั้งหลายรู้ตามลำดับและแทงตลอดแล้ว เมื่อทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจอันเราและพวกเธอทั้งหลายรู้ตามลำดับและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นได้ ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพใหม่ก็สิ้นไป บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป สูตรอื่นได้ตรัสเหตุที่ทำให้ต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เพราะไม่รู้อริยธรรมสี่ประการดังต่อไปนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอดซึ่งธรรมสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ ศีลที่เป็นอริยะ สมาธิที่เป็นอริยะ ปัญญาที่เป็นอริยะ และวิมุตติที่เป็นอริยะ ที่เมื่อไม่รู้ตามลำดับ และไม่แทงตลอดแล้ว เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อศีลที่เป็นอริยะ สมาธิที่เป็นอริยะ ปัญญาที่เป็นอริยะ และวิมุตติที่เป็นอริยะ อันเราและพวกเธอทั้งหลายรู้ตามลำดับและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นได้ ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพใหม่ก็สิ้นไป บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป